ซอฟต์พาวเวอร์เป็นยังไงมายังไงถึงเข้าไป
อา
เข้าไปเป็นอนุเพิ่ง
ค่ะ
ครับเอ่อ <coughs> ครับคือคือคือเบื้องต้นเนี่ยเหมือนกับว่า
ตั้งเมื่อสองวันเนี่ย
เอ่อก็ช่วงกรกฎาอีกเหมือนกันกรกฎาปีปีที่แล้วที่ผ่านมาเหมือนมีการรวมตัวของนักแสดงกลุ่มเล็กๆเนาะเพื่ออยากจะจัดตั้งสมาคมนักแสดงนะครับแล้วผมก็เข้าเข้าไปเป็นหนึ่งในเอ่อ
อืม อืม
คณะทำงาน
อืม
นะครับแล้วก็มีตัวพี่นัทกิจจริตเนี่ยเป็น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  เรียกเชิงว่าหัวหัวหน้าแล้วกันนะครับแล้วเหมือนกับว่าตัวตัวพี่นัทเนี่ยก็ได้รับเชิญไปเป็นอนุกรรมการ
อืมอืม อืม
ของของเอ่อคณะคณะอนุกรรมการของภาพยนตร์
อนุกรรมการสาขาภาพยนตร์เป็นหนึ่งในสิบเอ็ดคณะ
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วผมก็เลยปรึกษากับพี่นัทแล้วก็มีพี่มุกซึ่งเป็นเหมือนกับจะเป็นคนที่พี่มุกจะเป็นคนที่ช่วยคอยประสานงานกับคุณชายอดัมกับทางสมาคมนักแสดงให้แบบเป็นเป็นตัวกลางอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม อืม
แล้วแล้วผมก็เลยถามพี่มุกกับพี่นัทว่าเออถ้าเกิดผมอยากจะเข้าไปฟังพวกประชุมของ
อืม
คณะทำงานที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยเพื่อไปศึกษาหาความรู้เนี่ยผมเข้าไปได้ไหมครับอะไรเงี้ย
ค่ะ
อืม
แล้วมันเหมือนมีมีบางคิวที่ตัวพี่นัทอ่ะเอ่ออาจจะติดงานไม่ได้ไปแล้วผมไปได้พอดีผมก็เข้าไป
อืม
ค่ะ
sit in ไปฟังไปหาความรู้เพิ่มเติม
ค่ะ
อืม
แล้วพอเรามีโอกาสเข้าไป sit in ประชุมอย่างเงี้ย มันจะมีบางบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย เรา input ข้อมูลได้นะเราก็ลองยกมือกล้าๆกลัวๆยกมือแล้วเราก็ลองคอมเมนต์ไปแล้วเราเหมือนกับอาจจะเป็นเพราะเขาเขารู้สึกว่าอ๋อมันเป็นความเห็นที่มีมีประโยชน์อะไรอย่างนี้ละมั้งครับเขาก็เลย
อืม อืม
เพิ่มเพิ่มผมแต่เขาเขามาถามผมก่อนนะว่ายินยินดีไหมซึ่งผมก็โอเคแต่แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าอนุกรรมการทุกท่านอย่างน้อยก็ด้านภาพยนตร์แล้วกันด้านอื่นผมผมยังไม่ทราบ
อืม อืม
ครับทุกทุกคนเป็นแบบอาสามาหมดเลยนะครับจิตอาสามาหมดเลย
อืม อืม
ก็ ก็เลยจะมีความแบบแลกเปลี่ยนพูดคุยกันค่อนข้างค่อนข้างเรื่อยๆไปไปมาๆอยู่ตลอด
อืมอืม
ครับอันนี้ก็เลยเป็นที่มาที่ที่มาที่ไปครับ
อืม คือเราอยากเห็นอะไรของวงการภาพยนตร์ไทย
อยากเห็นอะไรใช่ไหมครับ เอ่อ ผมอยากเห็น สมมติอีกสิบปียี่สิบปีข้างหน้าอย่างเงี้ย <coughs> ผมอยากเห็นถ้าดาราศิลปินในประเทศเราไปออกรายการต่างประเทศเขารู้สึก
อืม
ประเทศนั้นจะรู้สึกเป็นเกียรติที่มีดาราศิลปินประเทศเราไปออกหรือถ้าดาราศิลปินต่างประเทศมาออกรายการ
อืม
ของประเทศเรา
อืม
ก็อยากให้เขารู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มาออกรายการในประเทศเรา
คือจะยกระดับวงการ
ใช่ครับ
ให้ไปอยู่ในแผนที่ภาพยนตร์โลก
ใช่ครับคือคือ
อย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับอันนี้มันเหมือนเป็นแค่แบบ
อืม
<coughs> คำพูดกระชับกระชับละกันที่ที่ผมมองว่า
อืม
<coughs> สื่อสารเข้าใจง่ายที่สุดครับ
อืมก็คือเป็นที่ยอมรับ
ที่ยอมรับ
ว่าวงการภาพยนตร์ไทยถึงขนาดที่ถ้ามีดาราไทยไป เป็นเรื่องใหญ่ของรายการทางโน้น
ครับ
เช่นเดียวกันเวลาที่ศิลปินระดับโลกดาราภาพยนตร์มาที่เมืองไทยก็ถือว่าเขาเป็นเกียรตินะ
ครับ
เพราะที่นี่เป็น เมืองสำคัญของภาพยนตร์แห่งหนึ่ง
ครับ
ต้องการให้เป็นอย่างนั้น
ครับ
อ๋อมันก็เข้าใจง่ายดี
ครับ
อืม
นะ
ครับซึ่งซึ่งแน่นอนสิ่งสิ่งเหล่านั้นมันจะเกิดขึ้นได้มันก็จะ
ค่ะ
เอ่ออุตสาหกรรมก็แปลว่าอุตสาหกรรมเรามันแข็งแรงมากๆคนทำงานเราก็แข็งแรงมากๆ
ใช่ อืม
สิ่งเหล่านี้มันถึงจะไปถึงผลลัพธ์นั้นได้
ครับ
ครับ
แต่คุณต้องยอมรับใช่ไหมว่าถ้าเราเทียบกับอุตสาหกรรมภาพยนตร์ในต่างประเทศ
ครับ
เอาใหญ่ๆ อเมริกาอย่าไปเทียบเลย
ครับ
เอ่อเพราะอันนั้นเขาเป็นอุตสาหกรรมใหญ่มาก
ครับ
หรือจะเทียบก็ได้นะ อินเดีย
ครับ
ของไทยเนี่ยมันยังดูที่ผ่านมานะ
ครับ
มันกระจัดกระจายไหม
ครับเออกระจัดกระจายไหมเหรอครับ ผมว่าเราก็ไม่ได้แย่ที่สุดหรอก
อืม
แต่เราก็ไม่ได้ดีที่สุดเหมือนกัน
อืม
แล้วเราผมผมมองว่า แต่เราจะทำยังไงเพื่อให้เราไปเทียบกับพวกเขาได้ ผมว่าเรื่องเทียบไม่ใช่เรื่องผิดครับ เทียบเพื่อดูว่าข้อดีเขาเป็นยังไง ข้อเสียเขามีอะไรและ
อืม
เราจะเรียนรู้เพื่อจะจะไปถึงข้อดีของเขาได้ยังไงมากกว่าครับ
อืม อืม ครับ คือของเราไม่ได้แปลว่าแย่หมดนะ
ใช่ครับ มี
คือของเราเนี่ยมันผุดขึ้นมาดีเลย
มีมีดีเยอะเลย ใช่มีดีเยอะเลย
และเราก็เชื่อมั่นว่าไปแข่งกับใครก็ได้ในโลก
ใช่ครับ
ถูกไหมแต่มันไม่ได้เป็นเหมือนกับสักสี่สิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับ คือเขาเนี่ยต้องเรียกว่าที่ผ่านมามันไม่ได้จับมือกันระหว่างภาครัฐกับภาคเอกชนอย่างแข็งแรงแล้วกัน
อืมอืม
ผมว่ามันแข็งแรงได้มากกว่านี้อีก
อืมอืมอืม
ครับผมก็เลยเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ผมเอ่อยินดีจะมาเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะทำให้อาจจะอาจจะบางทีอาจจะเล็กๆก็ได้ฮะเพราะว่าอีก
อืม
ยี่สิบสอง ท่านเนี่ยโอ้โหองค์ความรู้ใดๆความสามารถมีเยอะกว่าผมมากๆมากมายเลย
อืม อืม
ซึ่งซึ่งแน่นอนถ้าเกิดผมเข้าไปแล้วผมมีส่วนในการช่วยเหลือสักเล็กสักเล็กน้อยอะ
อืม
ถ้ามันสำเร็จผมก็ยินดีและดีใจแล้วครับ
ครับ คุณเข้าไปคุณก็จะเห็นว่าองค์คาพยพเป็นยังไงถูกไหมอนุกรรมการภาพยนตร์เพราะคุณเข้าไปนั่งมาหลายทีแล้ว
ครับ ครับ
โดยยังไม่มีตำแหน่ง เพิ่งจะมีตำแหน่ง
ครับ
ถูกไหม
ครับ
แต่เห็นเขาลางไหมคือ การผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ภาพยนตร์ไทยคงไม่ใช่แค่ รัฐเอาเงินมาจ่ายให้ทำหนัง
อ๋อไม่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 ใช่ครับไม่ใช่ครับ มันจะมีโอ้มันจะมีอีกหลายประเด็นเลยครับ
อืม
แต่ผมแค่เอ่อผมก็ไม่ไม่แน่ใจมันจะเหมาะสมไหมถ้าพูดตรงนี้ เพราะว่าด้วยความขึ้นชื่อว่ายุทธศาสตร์ชาติเนาะผมก็เลยมองว่าอาจจะอืมเป็นเรื่องหลังบ้าน
อืม
อืม
จะดีกว่า
อืม
ครับผมถ้าเกิดเราเอายุทธศาสตร์ชาติมาบอก มันก็จะกลายเป็นทุกคนรู้กันหมดเลย
อืม
นะฮะ
อืม
อืม
ใช่ใช่ใช่
อืม คือเราจะทำอะไรก็ไม่ได้แปลว่าต้องไปป่าวประกาศทั้งหมด
ใช่ใช่ครับ
เพราะกำลังซุ่มทำแล้วให้รอดูผลมันออกมา
ใช่ครับคือ
แล้วค่อยมาดูถ้าไปถึงจุดสำเร็จแล้วค่อยมาดูว่าเดินไปสู่จุดนั้นยังไงอ่ะ
ก็ก็ถามว่าคือคือพอตัวผมไม่ได้มีอำนาจหรือหน้าที่ในการเป็นคนพูดแล้วกันครับ
อืม อืม
ผมมองว่ามันก็เลยอาจจะต้องให้คนที่เหมาะสม
อืม
อืม
ที่เขาสรุปเนื้อหามาแล้วพูดให้ประชาชนฟังดีกว่า
อืม
คือผมเป็นแค่อนุกรรมการที่บางทีเราอาจจะมีสิทธิ์เสียงในการเสนอนโยบาย
อืม อืม
หรือว่าไอเดียหรือโครงการต่างๆ แต่ไม่ได้แปลว่าไอเดียของผมอ่ะจะจะถูกตอบรับนะครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายคนที่มีอำนาจในการพูดหรือสรุปจริงๆอ่ะคือเดี๋ยวรอให้เขาเป็น
ครับ เข้าใจ
ให้มัน Official อย่างเป็นทางการ
คนที่พูดดีกว่า ใช่
คุณมีความหวังไหมในฐานะที่คุณถึงแม้จะเป็นนักแสดงที่อายุน้อยนะแต่ว่าดูเหมือนว่าจะ
ค่ะ
เขาเรียกมีท่าทีเกี่ยวกับวงการอยู่บ่อยครั้ง
ครับ
คุณมีความหวังมาเห็นรูปแบบของเอ่ออนุกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ภาพยนตร์
มีนะครับ ผมว่ามันอย่างน้อยก็คือสุดท้ายคือผมก็เพิ่งเข้ามา
อืม
มันก็จะยังไม่ได้รู้หรอกว่ามันมันจะมีประสิทธิภาพแค่ไหนแต่เท่าที่ผมดูในแชทกรุ๊ปอะไรอย่างเงี้ยผมมองว่าพวก
อืม อืม
พวกพี่ๆอนุกรรมการทุกๆคนเลย มีองค์ความรู้
อืม
ที่แน่นจริงๆ อย่างน้อยที่สุดก็ มากกว่าผม
อืม
ซึ่งผมว่าก็ เป็นในทิศทางที่ดีครับ
อืม